แพงแต่ก็ต้องซื้อค่ะ เพราะต้องอยู่ต้องกิน ซื้อมาทำบุญด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฮอทดอกอีกแล้วนะคะวันนี้ คือวันนี้รู้สึกว่าน่ะอยากจะกิน ไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ นานละ เคยกินพักหนึ่งสองสามวันติดกัน แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ อาหารง่ายๆ แต่อร่อยนะคะ เป็นมันฝรั่ง คือเขาทำเป็นสลัดมันฝรั่งนะคะ เราก็จะทานกับไอ้เนี่ยค่ะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคน ยังไม่เสร็จ ไปซื้อของมา ได้มาของเอ่อได้มา ได้มาเยอะแยะอ่ะ เนี่ย เป็นส้ม เป็นกล้วยแตงโมนะคะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นฮอทดอก ซื้อมาสามแพ็คด้วยกัน โอ้ย อาหารเอเชียไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคน เพราะว่าส่วนมากมันจะ มันจะ เอ่อ มันเหมือนกัน กระเทียมนี่ก็ไม่ได้ซื้อนานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมโทน เป็นหัวเดียวนะคะ ไม่ได้ซื้อนานแล้ว เพราะว่าไม่ได้กินกระเทียม คุณลุงไม่ชอบก็เลยไม่กิน อันนี้ก็จะเอามาทำเป็นน้ำพริกนะคะ เป็นต้นหอม เนี่ย มันเป็นใบมันเฉยๆ แล้วก็จะมีผักชีนะคะ ในถุงเนี่ย นักเรียนจะมาทำเป็น เป็นน้ำพริก อันนี้เป็นผักชี เขาเรียกว่าผักชีอะไรนะ เนี่ย ใบมันเหมือนกัน เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ อือหือ ไม่ได้ปลูกเองนะคะ ไม่มีสวน แล้วก็ไม่มีเวลาปลูก อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า มะเขือ มะเขือเงี้ยว หรือมะเขืออะไรเนี่ย เนี่ย ลูกยาวมากเลย มะเขือเงี้ยวหรือไงเนี่ย โห ลูกยาวน่าดูเลย อันนี้ไม่ ไม่มีลาย มันจะมีแบบเป็นลายนะคะ กรอบมาก หวาน อร่อย ไม่เป็นชอบมากเลย แต่อันนี้จะเอาไปทำบุญค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าอะไรนะ มันเป็นเหมือนฟองน้ำ จะมาทำเป็นแกงจืดไปวัด แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดหอม เห็ดหอม เห็ดหูหนูที่แช่เอาไว้ จะแกงใส่กันนะคะ เนี่ยค่ะองุ่น เนี่ย มาทำเป็นผลไม้ถาดหนึ่งค่ะ มีนมด้วย และนี้ก็ที่ซื้อมานะคะทุกคน เป็นผัก เป็นผักจิ้ม เดี๋ยวให้ดูค่ะ เดี๋ยวให้ดู กล้องสายสักหน่อย ผักกาดขาว จะเป็นแกงจืดแบบกาดขาวนะคะ เออ อันนี้ไม่ได้เอามาทำแกงนะ สำลี <laughs> ซื้อปนกัน อันนี้ก็เป็น อันนี้ผักไทยนะ เอามาจากไทย เนี่ย ซื้อมาสองกล่องค่ะ หรือว่าสองห่อ ถั่วฝักยาว เนี่ย อันนี้มาสองอัน ซื้อผักชีเยอะเลยค่ะ แล้วก็หอมต้อง ต้องสองต้น เห็นมันงามอ่ะ เนี่ย เห็นมันเป็นหอมเหมือนหอมเลย ต้องซื้อมาตั้งสองมัดเพราะว่า เห็นมันมาใหม่ มันก็ไม่ถูกนะ อะไรอะไรก็แพง เนี่ย อะไรอะไรก็แพง เนี่ยก็ได้มาเยอะอยู่ จะมีมะนาวนะคะ นี่มีมะนาว มีขิง พริก อืมแล้วก็มะม่วงนะคะทุกคน มะมะม่วงแล้วก็จะมี จะมีโอ้ยนี่ไงเยอะแยะเลย เนี่ยทั้งมะเขือเทศทั้ง ผักอืม หุย กระจุยกระจายหมดเลย แล้วก็จะมีทั้ง องุ่น มีแตงโอ้โหเยอะมากเลย เนี่ยแค่นี้ เนาะ มีชีวิตอยู่ก็ต้องซื้อ <laughs> เพราะว่าเราต้องอยู่ต้องกินแต่ว่าไม่เป็นจะเอาไปทำบุญนะคะซื้อไปทำบุญส่วนเหลือเหลือก็จะเก็บไว้กินอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะทุกคนแม่เพ็ญก็มาแบ่งปันนิดหน่อยๆนะคะไปซื้อของมาแล้ววันนี้ก็ฝนตก อากาศดีทั้งวันเลยพอไปซื้อของขากลับฝนตกร่มก็ไม่มี ก็ยังดีนะใช้หมวกคลุมแล้วก็ไม่เปียก แม่เพ็ญก็มาแบ่งปันนะคะ <laughs> หาการบ้านแล้วก็มา เขาเรียกว่าอะไรอัปเดตนิดๆหน่อยๆเป็นการแบ่งปันแล้วก็มีการบ้านส่งไปอยู่ด้วยขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ